สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ช่วงหน้าหนาว ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่า หน้านี้ลมแรง อากาศก็จะเย็นๆ ทำให้บอนสีของเรานั้น อาจจะ โต ช้าหรือว่าไม่งามนะครับ แต่เราก็มาดูแลกันให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำ การใส่ปุ๋ยหรือว่าเปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะครับ ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งของเราก็ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ งามมากๆ ซึ่งได้ฝังหัวเข้าไว้นะครับ แล้วก็แตกมา5ต้นครับ อันนี้ก็เป็นเงาะถอดลูกนะครับ ที่เราแยกเมื่อเช้านี้เองครับ จาก1หัวนะครับ ที่เราฝังหัวไว้ก็เมื่อเช้าได้แยกมา7ต้นนะครับ ต้นของเขาจะสมบูรณ์นะครับ ถ้าเราฝังหัวไว้ ถ้าเป็นการผ่าหัว เขาก็จะโตช้านะครับ ก็จะไม่สวยแบบนี้นะครับ ถ้าผ่าหัว แบบบางครั้งก็จะไม่กัดสีเลยนะครับ แต่ถ้าเราฝังหัวไว้ ก็จะกัดสีแบบนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคน ทักเข้ามาอยากจะได้นะครับ เราเลยทำการแบ่งปันเลย เราจะไม่ถือติดคำว่าอันไหนแพง อันไหนไม่แพงนะครับ เพราะเราทำเพราะว่าใจรัก อันนี้ก็เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเขากัดเป็นสีอย่างนี้หมด แต่เราก็เปลี่ยนดินให้เขาใส่ใบมะขามให้เขา นี่ก็เป็นจอมทัพ แต่สีเขาจะสดมากๆ อันนี้พระพันวษา อันนี้ก็เป็นน้องใหม่ที่เราได้มานะครับ เราก็จะเปลี่ยนดินและทำ ที่ค้ำใบให้เขานะครับ เพราะ หน้านี้ลมมันจะแรงๆนะครับ และดินที่เขามานะครับ ก็จะเป็นดินแบบ ดินเตาถ่านนะครับ ดินที่เขาเผาถ่านแล้วก็ข้างเตาถ่านแล้วเขาจะมาใส่ ถ้าเพื่อนๆหลายคนอยากได้ก็ต้องรอนะครับ แต่ผมเขาไม่รู้ว่าต้นอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าจะสวยดี เพราะว่าเมื่อเช้าเราได้ลองคุยดู1ต้นนะครับ ก็ มีหัวนะครับ เราก็ได้แบ่ง ทำการตัดแล้วก็ฝังหัวไปแล้ว แล้วก็ต้นจอมของเขา ก็ได้ปลูกไปเรียบร้อย ซึ่งเขาก็แข็งแรงนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนดินให้น้องใหม่เขานะครับที่มาแล้วก็ เติม มูลไส้เดือนให้กับ ต้นที่เขา อยู่มาก่อนแล้วนะครับ ที่ว่า นานแล้วยังไม่ได้ใส่นะครับ เราก็จะใช้เนี่ยใบก้ามปูเนี่ยครับที่หามา ช่วงนี้หาง่ายนะครับใบก้ามปู ใบมะขามแล้วก็เป็นขี้วัว ตากแห้งนะครับ ก็จะมีมูลไส้เดือนนะครับผสมลงไป หลักในการ ใส่ปุ๋ยให้เราส่วนใหญ่เราจะใช้มูลไส้เดือนผสมทุกครั้งนะครับ เราจะกินการปลูกด้วยการให้ใส่ปุ๋ย ครับแล้วเทเลยนะครับเทรวมไปเลย ใบของเขานี่ ละเอียดมาก เป็นใบที่ ผุมากๆนี่เลย ใบมะขามกับขี้วัว เขาให้เข้ากันให้ดีๆ เสร็จแล้วเราก็ ก่อนแล้วก็เปลี่ยนทีละต้นแล้วใส่ทีละต้นเลยครับ ใส่กระมังนี้เลย ต้นนี้ก่อนเลยอีบ เนี่ยจะมีแต่หิน แล้วเขาจะถมคอลึกมาก ครับ ถมลึกเกินไปนะครับแต่ไม่มีใบไม้เลยแม้แต่ใบเดียว เดี๋ยวเราก็จะใช้ดินของเขานี่แหละครับ ใช้ดินของเขาผสมกับใบไม้ที่เราเตรียมมานะที่เราผสมนะครับ ครับไม่มีใบไม้เลย เป็นดินเตาถ่านจริงๆนะครับ เกือบไป นะครับหัวของเขา เขาคงจะแบ่งหัวมานะครับ ก็แต่เราก็จะไม่ทำอะไรกันนะครับเพราะหัวเขายังเล็ก
ย้อยไปไหนล่ะ
เราก็มาผสมดินกันเลย เอาดินเขานี่แหละใส่ลงไปมั่ง ก็ใบฉิมฉาของเราใบไม้ผสมลงไปหลายๆหน่อยเพื่อให้ดินโปร่ง เราก็จะใส่คืนไปอย่างเดิม นิดนึง ดินอีกนิดดินน้อยไปหน่อย เติมมูลไส้เดือนลงไปเพิ่ม ภาพให้ดินปลูกของเรา ใส่เลย รากของเขาจะน้อยนะครับเพราะอาจดินอาจจะแน่นเกินนะครับ แต่หัวเขาก็โอเค แล้วก็ปลูกเลย เดี๋ยวเขาจะเหี่ยว กดข้างๆไปนะ เพื่อให้ตรงกลางเขาหลวมๆหน่อยเดี๋ยวเราใช้ไม้ค้ำเขาตรงนั้น เรียบร้อยครับ เปลี่ยนกระถางให้เขา ต้นใหญ่น่าจะหัวใหญ่มาก ต้นนี้น่าจะหัวใหญ่ กระถางนี้แตกหมดแล้วไง กระถางเขาเอาใช้เชือกรัด ไม่น่าจะมีรากเยอะนะ ต้นอะไรเนาะแต่ก็ รากจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ นี่ก็หัวอันแต่นี่หัวนิด หัวเล็กนิดเดียว นิดเดียว เราก็จะเปลี่ยนกระถางกระถางนี้ แตกแล้ว กระถางไม่มีรู เจ็บนี่ดิน เตรียมดินเข้าไว้แล้ว สมลงไปอีก สมใบไม้ลงไปเยอะๆ อากาศเดี๋ยวแดดเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวแดดเดี๋ยวแจ้งครับ เดี๋ยว แดดแดดแดดทำไมเป็นอย่างนี้ จะฝนเนี่ย ไปที่มูล เรียบร้อยแล้วรดน้ำให้เขาหน่อย ทำที่ค้ำใบเขาเรียบร้อยทำเป็นวงให้เขาสักหน่อย เพราะเขายัง ใบเขายังไม่แข็งแรงเพราะเราเพิ่งเปลี่ยนดิน เขาก็สวยดีนะ ก็มีความสุขเข้าไปวันๆ ครับสำหรับวันนี้ก็ เราก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องฟาร์มคุณแม่เปล่งของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ